ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกับทุกท่านเลยนะครับผมนะก็ยินดีเข้าสู่รายการ Plug ZonyTV เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมปักนะครับผมในเกมที่คุณกำลังชมมีเกมที่มีชื่อว่าเกม Minecraft Pocket Edition นะครับผมแต่ว่าทำไมถึงมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปอันนี้นะครับผมเพราะว่า ผมเนี่ยเพิ่งไปโหลด Minecraft มาครับจริงๆในคอมผมไม่มี Minecraft เลยนะผมมีแต่ในโน้ตบุ๊ก ก็เลยไปเอา Minecraft มาสุดท้ายครับ ก็ยังไม่เคยเล่นเลยเนาะอะไรก็ยังไม่ละเอียดพอผมก็มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับ โอเคสนใจครับผมเป็นแบตเตอรี่ที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผมเอาใส่เองนี่แหละเว้ย เอ้ย โอเคครับผม รอสักพักครับเพราะคอมผมมันใกล้พังแล้ว รอสักพักนะครับ โอเคครับผมเราเข้ามาครับกันเลยครับ จะเข้าได้หรือเปล่าฮะ มาลุ้นกันเลยครับ โอ้มาแล้ว นี่เลยครับผมก็ขึ้นชื่อของเราฮะ ผมไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างนะ กด enter เกมเลยแล้วกัน เฮ้ยมา พร้อมแล้ว อยากเล่น Minecraft แล้วโอ้รู้สึกสนุกเลยอ่ะ ทีนี้ก็อยากแล้วอ่ะ เอ้าเมื่อไหร่ Minecraft จะมาเนี่ย ฮัลโหล ทำไมได้ถึงนานจัง อะไรเนี่ย Bad Video Driver Minecraft Enable Start Open GL Model Video โอ้อะไร โอ้ my god โอ้ Windows ราคา Mac ราคา5 Windows 7 64 bit เวอร์ชัน6.1 Java มันเป็นอะไร คัดลอกไปเลย มาครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นก็มาครับผมไปแล้วก็มาดูนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ ซับสไครบ์ผมด้วยครับไปละ แกแป๊บนึง